อ่า อย่าบอกพี่น้องว่า คนที่ยืนอยู่บนเวทีขณะนี้ก็คือ ราชินีหมอลำคนหนึ่งของภาคอีสานและก็เป็นคนที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการนำพาศิลปะหมอลำขึ้นมาโดดเด่นจนเป็นที่รู้จักณวันนี้ปรบมือต้อนรับพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์พิมพ์ใจเพชรพลาญชัย ชื่อนี้เป็นศิลปินหมอลำยุคบุกเบิกและก็ยืนหยัดอยู่บนพื้นที่ราชินีหมอลำยาวนาน
ค่ะ
กลอนลำเป็นที่รู้จักมากมายโดยเฉพาะใครที่เป็นคอหมอลำจริงๆต้องรู้จัก บทกลอนหรือว่าผลงานที่โดดเด่นที่สุดก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งลำคู่กับอาจารย์ดาวบ้านดอนถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
อัลบั้มชุดหนุ่มยาวสาวสั้นเป็นลำเดือนขอนแก่น มียอดขายในยุคนั้นซึ่งไม่มีการก๊อปปี้ยังไม่มี YouTube ณ ขณะนั้นนี่มียอดขายกว่าสองล้านก๊อปปี้สองล้านตลับ นี่คือนี่คือผู้หญิงคนนั้นครับ
ขอบคุณค่ะ
นอกจากเป็นศิลปินเองแล้วเนี่ยยังเป็นครูบาอาจารย์ด้วย
ค่ะ
ปั้นลูกศิษย์ลูกหาเจอใครที่มีแววคุณแม่ก็จะคุณพี่ก็จะช่วยในการแนะนำขัดเกลา ศิลปินที่ประสบความสำเร็จโดยจาก ที่เคยได้ร่วมงานกับคุณแม่ คือใครครับ
คนที่ ไปรอด
อืม
ก็คือจินตลานะคะจินตลาพูลลาภค่ะ
จินตราภูลลาภ ครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่อยากจะเพิ่มเติมนะครับเมื่อนี้เสียวอย่างมาฝากก็
มื่อนี้นะคะสีมาเอาก่อนว่อนแฟนกันละกันค่ะเพราะว่าตามปกตินะคะการล่ำเพิ่นมีดนตรีซอยหลายๆชิ้นกสิมวนขึ้นไปแต่เมื่อนี้มาแชร์สองชิ้นนะคะ
พิมพ์ อืม อืมอืม อืม
ยืม ทีมงานคนอื่นกันนะคะอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะฟังกันซะเลยพิมพ์ใจวอนแฟนค่ะ
เชิญครับ
ลาแฟนจะจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจบัดเจ้าได้นอกของไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว แล้วขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่ข้อบอกเคยเตือน ลาเคยเตือนใจ คิดถึงหน้าบ่เป็นกาลืม ละบางเวทีจนน้ำตาไหลรินอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเอ่ยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเคืองเคือง ละเมื่อไรฟ้าเคืองเคืองพี่มคนเบิ่งน้อจดหมาย ดูตาพวงมาลายเป็นคู่ใจเอ่ย เมื่อยาม กุมเป็นคู่ใจโอ้ ยเมื่อยามโอ้ กุม ขอบคุณทัดตาแฟนๆที่ยังหน้าแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเปลมปลีมยังไม่ลืมตะกร้า จากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายาแต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไพรไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกานอให้นายคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมเอ้า เอ้า โอ้ยได้ชายยังเป็นเพื่อนอยากคอยแต่ละสาวพิมพ์พอได้ยิ้มไปแต่กำลังใจความคือราไตส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแผ่นลำเพิ่นมากันเขินแรงจากปีกันให้จันน้องของใครให้เกียรติว่าฟองมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเกินกาซึ่งกันนึงเจ้าทุกคน จอนจอนจอนเกิดไปคนละขัดสนงานทองลอยละลองเหมือนนกเกี่ยวท่วงบินจร อยู่จากคนผิดหวังนกไม่มีร่างไม่แน่ไม่นอนตื่นเช้าก็ต้องจากคอนกับนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอซุกมานอนชายคาพักก่อนก่อนนะพี่เอ่ย ตะวันจับฟ้าตีทองจะขอน้องข้าวของจากท่านเหมือนเคยสุขได้พรได้ขอแฟนจงได้อยู่กินเสบายอย่าจนจนเหมือนหนูเลยอย่าจนจนเหมือนหนูเลยสิเสียงหนูเกิดขึ้นสุขีทั่วกันสุขสันต์พร้อมทนอมกันเนื้อพิมพ์สุขสันต์พร้อมทนอมกันเกิดพิมพ์ฟ้านก็พิมพ์ใหญ่น้อยสบายบ้านอย่ากันขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเลิกเลิกตื่นหวานจะมีกูสบานจะมีกู เออ เออ
ก็ถือ